ตอนนี้นะครับกำลังจะฉีดแล้วนะครับ อยู่ในห้องกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะครับ
Yep, you ready?
I'm so excited.
All right,
<laughs>
here we go.
Okay.
All right, it's gonna be in the muscle right there.
เพียงไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงหลังเดินทางถึงสหรัฐ
Feel it when I got mine. All right, so it's gonna go right through that Band-Aid.
จักริด โยมพยอมนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยเข้า รับวัคซีนป้องกันโควิด
All right, you ready?
สิบเก้า เข็มแรกทันที ภายในจุดจ่ายวัคซีนในรัฐเวอร์จิเนียที่เข้าลงทะเบียนนัดหมายไว้แล้วล่วงหน้า
Done.
โดยเขาได้รับวัคซีนของบริษัทไฟ
Yep.
เซอร์ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการแจกจ่ายในประเทศไทย
twenty A M, okay? So I'm just gonna put um, the record here, Pfizer.
สหรัฐนั้นถือเป็นชาติผู้ผลิตวัคซีนป้องกันโคโรนาไวรัสชั้นนำของโลก และชาวอเมริกันเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศก็ได้รับวัคซีนกันไปแล้ว ในบางรัฐก็มีการผ่อนปลนมาตรการและอนุญาตให้ผู้ที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในรัฐนั้นๆ สามารถรับวัคซีนได้ จักริดจึงรีบคว้าโอกาสและเดินทางเข้าอเมริกาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว
ซื้อตั๋วเครื่องบินก่อนมาเนี่ยนะครับประมาณ สี่ห้า วันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็พอซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วเนี่ยก็หาข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าเราสามารถฉีดได้ที่ไหนบ้าง เพราะว่าผมเองเนี่ยก็หาข้อมูลมาประมาณหนึ่งนะครับว่าแต่ละรัฐเนี่ยก็จะมีกฎระเบียบในการฉีดวัคซีนให้กับนักท่องเที่ยวให้คนถือวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยแตกต่างกันไป ก็คือว่าผมเองเนี่ยต้องมาเก็บข้อมูลสำหรับทำวิทยานิพนธ์อยู่แล้วด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมั่นใจในประสิทธิภาพในคุณภาพของวัคซีนไฟเซอร์ที่อเมริกามากกว่าครับก็เลยตัดสินใจมาที่นี่แล้วก็มาฉีดวัคซีนที่นี่ด้วยครับ
วัคซีนป้องกันโควิดในประเทศไทยมีสองยี่ห้อหลัก คือ ชิโนแวคจากประเทศจีน และแอสตราเซเนกาจากสหราชอาณาจักร อย่างไรก็ตาม ยอดผู้ลงทะเบียนรับวัคซีนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมยังมีไม่มากนัก จักริดเชื่อว่าอาจเป็นเพราะประชาชนบางส่วน รวมทั้งเขาเองยังไม่มั่นใจกับคุณภาพของวัคซีน
ผมเองคุยกับเพื่อนที่เป็นหมอเหมือนกันเพื่อนก็บอกว่าอ่ะฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ฉีด เพราะว่ามันก็ช่วยทุเลาอาการหลายอย่างได้จากการที่เราอาจจะติดเชื้อโควิดนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับคนที่ฉีดวัคซีนเข้าไปแล้ว แล้วมีอาการข้างเคียงเป็นอาการที่ไม่พึงประสงค์นะครับแล้วก็พอเป็นแบบนี้ปั๊บก็มีคนอีกมากมายครับที่เรียกร้องให้ทางภาครัฐเนี่ยนะครับจัดสรรวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่เขามั่นใจในประสิทธิภาพก็คืออย่างไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานะครับให้เข้ามาฉีดนะครับ
จักริดใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์ระหว่างรอรับวัคซีนเข็มที่สอง เดินทางท่องเที่ยวในสหรัฐและเก็บข้อมูลเพื่อทำวิทยานิพนธ์ไปในตัว
ครั้งที่ผม
โดยคาดว่าจะใช้งบประมาณราวๆหกหลักสำหรับการเดินทางมาที่สหรัฐในครั้งนี้
ในที่ที่ คนพูดภาษาอังกฤษด้วยเพราะอยู่ที่ไทยครับโดยรวมเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะเกือบเกือบแสนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลากลับไทยไปเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายสำหรับโรงแรมโรงแรมที่เราต้องกักตัวด้วยอันนี้เนี่ยก็ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับรวมค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็เป็นประมาณเกือบ หกหมื่น ละนะครับแล้วก็ค่ากินอยู่เดินทางในนี้อีกนะครับก็อาจจะสักประมาณ สองหมื่น นะครับหรืออาจจะรวมช้อปปิ้งด้วยก็ประมาณ สองสาม หมื่นอะไรเงี้ยครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดเก้าหมื่น อย่างผมเองโชคดีตรงที่ว่ามีบ้านเพื่อนอยู่แล้วด้วยทำให้ประหยัดค่าที่พักไปได้นั่นแหละครับรวมๆแล้วก็เนี่ยแหละครับก็ประมาณเกือบแสน
ด้านเจ้าหน้าที่หน่วยงานจัดสรรวัคซีนของรัฐเวอร์จิเนีย ดีน่า พอร์เตอร์ ยืนยันกับ วี โอ เอ ว่า รัฐเวอร์จิเนียไม่แนะนำให้คนจากนอกรัฐ หรือนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเพื่อรับวัคซีน แต่ทางรัฐมีนโยบายส่งเสริมให้ทุกคนเข้าถึงการรับวัคซีนได้สะดวกรวดเร็ว จึงไม่มีมาตรการให้ศูนย์จ่ายวัคซีนตรวจสอบหลักฐานว่าผู้ที่จะมาฉีดวัคซีนอาศัยอยู่ในเวอร์จิเนียหรือไม่ขณะที่โฆษกกระทรวงต่างประเทศของไทยได้แถลงเตือนคนไทยที่จะเดินทางเข้าสหรัฐเพื่อฉีดวัคซีนถึงกฎของแต่ละรัฐและความเสี่ยงหากล้มป่วยในต่างแดน
ก็เริ่มมีผู้บริหาร และหน่วยงานของรัฐนะครับในบางในบางรัฐนะครับที่ออกมาออกมาตรการเพื่อป้องกัน วัคซีน tourism ก็มีนะครับเช่นผู้ว่าการรัฐฟลอริรัฐฟลอริดานะครับเช่นหน่วยงานด้านสาธารณสุขของของมลรัฐอลาบามานะครับทางใต้ของสหรัฐวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในสหรัฐก็เช่นเดียวกับทุกประเทศนะครับได้ได้รับการอนุมัติเป็นวัคซีนที่รับการอนุมัติ แบบฉุกเฉินนะครับ ดังนั้นผู้ที่รับการฉีดวัคซีนก็อาจจะมีการ ข้างข้างเคียงหรือการแพ้เนี่ยนะครับซึ่งบริษัทผู้ผลิตวัคซีนเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบใดๆ และหากผู้เดินทางไม่มีประกันสุขภาพที่ครอบคลุมก็อาจจะจำเป็นต้อง รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ที่อาจจะมีราคาสูงนะครับในในในสหรัฐนะครับ
ขณะที่จักรกฤตยอมรับว่าประกันสุขภาพที่ซื้อไว้ในการเดินทางครั้งนี้ไม่ครอบคลุมถึงค่ารักษาพยาบาลในกรณีหากล้มป่วยจากอาการข้างเคียงของวัคซีน ซึ่งต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง
ก็ได้ข้อมูลมาว่าประกันสุขภาพเนี่ยนะครับจะไม่ cover อาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนอ่านั่นแปลว่าการที่เรามาฉีดวัคซีนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราจะต้องยอมรับความเสี่ยงเอง ว่าถ้าเกิดอะไรใด ๆขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด อันนี้ก็ฝากถึงทุกคนที่คิดจะมาที่นี่ด้วยนะครับ
ข้อมูลจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือ ซี ดี ซี ระบุตัวเลขล่าสุดของวัคซีนที่ได้รับการฉีดให้ผู้คนในสหรัฐแล้วมากกว่า สองร้อยหกสิบเก้า ล้านโดส โดยทางการสหรัฐกำลังรณรงค์อย่างเต็มที่เพื่อให้วัคซีนแก่ประชาชนอย่างทั่วถึงและเพื่อลดการระบาดของโควิด สิบเก้า จนินทร์ ภักดีธรรม วี โอ เอ ไทย รายงานจากนครนิวยอร์ก